สวัสดีค่ะอาจารย์นันทนาคะ
สวัสดีค่ะคุณอรวรรณคุณวิเชษฐ์แล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ น่าจะเป็นภารกิจที่ไม่ง่ายเลยนะคะอาจารย์นันทนาเรื่องหาเสียงให้ได้20เสียงนี้ฉันเชื่อว่าอาจารย์นันทนาอาจจะไปได้นะคะแต่ว่าที่จะไปต่อได้หรือเปล่าคืออาจารย์นันทนาต้องยื่นผ่านประธานวุฒิสภาให้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม ครับ
ดูแนวโน้มได้มีการ
ค่ะ
ดูลู่ทางหรือว่าพูดคุยเป็นการภายในยังไงไว้กับทางฝั่งของท่านประธานมงคลสุรสัจจะบ้างไหมคะเพราะว่าท่านก็กลายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกตรวจสอบในรอบนี้ด้วย
อืม
แล้ว ในความเคลื่อนไหวที่จะบอกว่าอย่าพึ่งนะคะทำหน้าที่ต่อไปเลยนะคะในกลุ่มของสวทั้งหมดเราเนี่ยนะคะเพราะว่ามีเรื่องอีกจะเป็นร้อยคนเนี่ยนะคะที่ไปถูกสอบอยู่เนี่ยกับการเลือกองค์กรอิสระที่รอกันอยู่อีกหลายองค์กรด้วยกันเนี่ยอาจารย์นันทนาประเมิน ปฏิบัติการครั้งนี้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ ในทางปฏิบัติแล้วได้มีการพูดคุยกับทางทั้งประธานมงคลหรือว่าสวสายสีน้ำเงินในเรื่องนี้เขาบ้างหรือยังคะ
ก่อนที่จะไปอธิบายถึงขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยนะคะดิฉันขอใช้เวลาสั้นๆในการอธิบายว่าทำไม
ครับ อืม
ดิฉันและก็กลุ่มเนี่ยต้องออกมาเรียกร้องให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอันนี้นะคะประการที่หนึ่งเลยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้อำนาจกับสวในการเห็นชอบองค์กรอิสระอย่างเบ็ดเสร็จทุกองค์กร
อืม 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 ครับ
ค่ะ
ถ้าสวตกอยู่ในอาณัติการครอบงำของพรรคการเมืองก็จะส่งผลให้การเลือกองค์กรอิสระกลายเป็นองค์กรในกำกับของพรรคการเมือง
อืม
และเมื่อพรรคการเมืองยึดกลุ่มองค์กรอิสระได้แล้วการตรวจสอบถ่วงดุลใดๆจะไม่เกิดขึ้นเช่นการ
ครับ อืม
วินิจฉัยยุบพรรคการตรวจสอบการประพฤติมิชอบโดยศาลรัฐธรรมนูญหรืออัยการสูงสุดการตรวจสอบการเลือกตั้งโดยกกต.การตรวจสอบทุจริตโดยปปช.สตง.ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระการตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
ถ่วงดุลไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการจัดตั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี
อืม
2540 พรรคใดที่เป็นเจ้าขององค์กรอิสระคือผู้กำหนดทิศทางการวินิจฉัยทุกเรื่องตามที่พรรคการเมืองนั้นกำหนดนี่คือ
อืม อืม
ค่ะ
อันตรายอย่างยิ่ง
อืม
แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คือการเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณางบประมาณแต่มีการสอดไส้วาระเข้ามาแล้วก็คือ
อืม อืม
วุฒิสภากำลังจะลงมติเห็นชอบผู้เข้าไปดำรงตำแหน่งปปช.
อืม
3 คนอัยการสูงสุด1คนมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาคุณสมบัติศาลรัฐธรรมนูญ 2คนกกต.
อืม อืม
1คน ถ้าปล่อยให้มีการลงมติ
อืม
มันก็จะเป็นไปตามธงของพรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของสวแล้วลองคิดดูนะคะว่าทิศทางของการคดีหัวสวเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป
อืม
ค่ะ
อย่างไรเราจึงต้องสกัดกระบวนการนี้ด้วยการให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้
ค่ะ
อืม
มันเป็นการ กรณีของการเลือกอันนี้เนี่ยมันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยสิ้นเชิงเพราะว่า
ครับ
ณขณะนี้เนี่ยสวจำนวนมากๆเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
โดยกกต.และ
อืม
DSI แล้วนะคะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบถ้าไปเห็นชอบกกต.เข้าไปเป็นยังไงคะ
ครับ
ก็ไม่ใช่เป็นการตรวจสอบแล้วมันเป็นการเลือกคนเข้าไปแล้วก็เป็นกรณีต่างตอบแทนหรือถ้าเห็นชอบศาลรัฐธรรมนูญเข้าไป2คนกรณีที่เขากำลังเป็นคู่กรณีอยู่เพื่อที่จะตัดสินคดีหัวสวอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าสวชุดนี้เลือกผู้พิพากษาเองมาตัดสินคดีของตัวเองนี่คือการขัดกันแห่งผลประโยชน์อย่างรุนแรงเราจึงไม่สามารถที่จะปล่อยให้กระบวนการนี้เกิดขึ้นได้
อืม ครับ อืม อืม อืมอืม
ค่ะ
เราก็จะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญก็คือใช้
อืม อืม
กรณีของมาตรา 82 เพื่อที่จะ
ค่ะ
อืม
รวบรวมสว1ใน 10 ก็คือ 20 รายชื่อเพื่อที่จะส่งไปให้
อืม
ทางประธานวุฒิสภาในการที่จะ
อืม
ร้องขอให้
ค่ะ
อืม
บรรดาสวทั้งหลายเนี่ยนะคะหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
แ
อืม
ค่ะ
ต่ขั้นตอนที่จะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ท่านประธานวุฒิสภานั้นจะต้องส่งเรื่องส่งรายชื่อ
อืม อืม
คำร้องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่ามีมูลก็จะสั่งให้สวเหล่านี้หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่คือขั้น
อืม อืม อืม
ค่ะ
ตอนที่จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้
อาจารย์นันทนาคะ
ทีนี้อาจารย์นันทนา
เชิญคุณวิเชษฐ์ก่อนค่ะ
คืออย่างนี้คือผมกำลังจะถามอาจารย์นันทนาว่าอันนี้คือแผนหนึ่งของเรานะครับ รายชื่อหนึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะได้ชื่อมั่นใจไม่มั่นใจเดี๋ยวอาจารย์นันทนาอาจจะตอบได้ถึงว่าได้ตามกฎหมายไหมอันที่หนึ่งอันที่สองมั่นใจว่าเขาจะส่งไหมแต่แผนสองนี่มีไหมอย่างเช่นว่าสมมติว่า ก็ไม่เอาเรื่องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าเราอาจจะเรียกร้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งบรรจุ อย่าเพิ่งทำเรื่องการเลือกองค์กรอิสระให้หยุดไว้ก่อนกับกระบวนการนี้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกการตั้งกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบประวัติและความประพฤติและจริยธรรมเนี่ยแผนสองนี้ที่มีเตรียมไว้ไหมถ้าเกิดแผนแรกไม่สำเร็จอาจารย์นันทนา
แผน2เรามีเตรียมเอาไว้ก็คือเราจะยื่นญัตติเพื่อที่จะให้ ทางวุฒิสภาเนี่ย
อืม
ชะลอการตั้งกรรมาธิการ
ครับ
แล้วก็ชะลอการลงมตินะคะเราเสนอเป็นญัตติเข้าไปนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เมื่อเสนอเป็นญัตติเข้าไปอันนี้ก็เป็นกระบวนการ
อืมอืม
ทางสภาก็คือว่า
ครับ
ท่านประธานสภาจะต้องบรรจุญัตติ
อืม
ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันในฐานะที่ท่านถูกกล่าวหา
อืม ครับ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วท่านจะบรรจุญัตตินี้เข้าสู่การพิจารณาของสภาหรือไม่
อืม
ประการที่สองเมื่อเข้าสู่การพิจารณาของสภาแล้วก็จะต้องมีการลงมติก็จะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาในการที่จะลงมติเห็นชอบว่าให้ชะลอการตั้งกรรมาธิการวิสามัญและก็ชะลอการลงมติออกไป
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องใช้เสียงข้างมากซึ่งเราเป็นเสียงข้างน้อยอยู่แล้วแล้วก็ผู้ที่ถูกกล่าวหาที่เราเรียกกันว่าสวสีน้ำเงินคือเสียงข้างมาก
อืม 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 อืม
คุณวิเชษฐ์คงนึกภาพออกนะคะว่า
ครับ
เราจะผ่านญัตตินี้ไปได้อย่างไรเช่นเดียวกับ
ค่ะ
เออ
คำตอบที่จะตอบว่าแผนหนึ่งของเราเราจะ
อืม
เออ
ผ่านได้หรือไม่หนึ่งก็คือเราจะต้องได้สว20เสียงนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้กลุ่มของเราเนี่ยมีไม่ถึง20เราต้องไปขอ
อืม
อืม
จากสวอิสระ มา
ค่ะ
เออ
เพิ่ม
เออ
กับเราจำนวนหนึ่งแล้วด่าน
ค่ะ
ครับ
ที่สองก็คือจะต้องส่งให้ประธานวุฒิสภานะคะซึ่งท่านก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วคือถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยเช่นกัน
อืม
อืม
ท่านจะส่ง
อืม
คำร้องของเราเนี่ยไปให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะแล้วเมื่อ
อืม
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าท่านส่งไปแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับวินิจฉัยหรือไม่
เออ ครับ
นะกระบวนการอันนี้จะเป็นขั้นตอนประมาณนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อหลายด่าน
อาจารย์นันทนาคะ ต้องถามถึงสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่
อืม
อาจารย์นันทนาจะเคลื่อนไปต่อเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเวลาเขาจะเลือกองค์กรอิสระเนี่ยก็เห็นมีตั้งแต่คณะกรรมการสรรหาก็มี
อืม อืม
ระดับประธานศาลนะคะผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
อืม
ในฝั่งของประธานสภานะคะมีคณะกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบประวัติอะไรต่างๆอีกกว่าจะมาให้โหวตเนี่ยก็เหมือนใส่ตะแกรงร่อนเข้ามาให้หลายชั้นแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่มีสวนะคะที่ชุดใหม่เนี่ยปี67เนี่ยเข้ามาเนี่ยแล้วก็ในหลายองค์กรอิสระก็มีการเลือกบ้างปัดตกบ้างเนี่ยอาจารย์นันทนาเห็นความไม่ปกติอย่างไรจนไม่สบายใจคะว่าถ้าเกิดยังปล่อยให้เดินหน้าไปเลือกอีกหลายๆองค์กรต่อไป
อืม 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 อืม
จนเสร็จสรรพเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบที่ ทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่ได้มีองค์กรอิสระที่เป็นอิสระจริงเพราะว่าถูกความเชื่อมโยงหรือครอบงำอะไรบางอย่างมีอะไรทำให้ชวนคิดไปในทางนั้นคะ
อืม
เรียนคิดว่าคุณอรวรรณแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยคงได้เห็นแล้ว แล้วก็ประจักษ์ด้วยสายตาตัวเองแล้วว่า
อืม
กระบวนการเลือกองค์กรอิสระเนี้ยเนี่ย
อืม
มันมีธง แล้วก็ธงอันนี้เนี่ยมันเป็นไปเป็นธงที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหรือไม่
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
กรณีของการเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
อืม
ประชาชนเห็นตรงกันเป็นที่ประจักษ์ว่าอาจารย์สิริพันธ์เนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติสมบูรณ์ผ่านคณะกรรมการสรรหาในรอบแรกด้วยคะแนนเอกฉันท์9-0
ครับ อืม ครับ
อืม
แต่พอมาถึงที่
อืม
การลงมติของสว ตกไปอย่างนั้นเลยอาจารย์สิริพันธ์ได้แค่41เสียงนะคะ
อืม
ในสายตาของประชาชนมันค้านสายตาของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งอันนี้กระบวนการในการเลือกที่ผ่านมามันมีข้อสงสัยมาโดยตลอดแบบนี้แล้วเราก็รับรู้กันว่าคนนี้ผ่านแน่ๆเพราะว่าได้ไปท่องเที่ยวเมืองรองมาแล้วอันนี้เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างจะเป็นคำพูดที่เขาพูดกัน
อืม ครับ อืม อืม
ฮะ
นะ
แปลว่าอะไรอาจารย์เที่ยวเมืองรอง
คะคนนี้ไม่ ก็ไปดูแล้วกันนะคะว่าเมืองรองอันไหนเนี่ยที่มีความผูกพันกับพรรคการเมืองพรรคใด
โอ้โอ้ค่ะ
นะถ้าเผื่อว่าผู้สมัครคนนั้นเนี่ย
เออ
นะคะผู้ที่ได้รับการเป็นแคนดิเดตเนี่ยได้ไปท่องเที่ยวเมืองรองมาแล้วผ่านแน่ๆแล้วมีธงมาเลยแล้วเราก็จะเห็นว่าการผ่านนั้นเนี่ยผ่านเกิน150เสียง
โอ้ อืม
อืม
นะคะ
อืม
อืม
เสร็จแล้วพอไม่ผ่านเนี่ยก็คือมีธงมาอีกเหมือนกันคนนี้ทัศนคติไม่ดีมีข้อตำหนิอะไรก็จะปล่อยออกมาแล้ว
อืม เออเออ
อืม
ผลมันก็จะเป็นไปตามนั้นลง
อืม
ค่ะ
มติกันเป็นตามนั้นหมดเลยนี่คือข้อผิดปกติที่ประชาชนทั่วไปก็เห็นเพราะแม้ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมลับแต่ผลที่มันออกมาเนี่ยมันก็ฟ้องประชาชนอยู่แล้วนะคะ
อืม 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 อืม
ค่ะ
ว่าคะแนนออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็ได้ไม่ได้อย่างไรอันนี้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนน่าจะคับข้องใจและสวที่นั่งอยู่ในสภาก็คับข้องใจเดียนไม่อาจจะเอาสิ่งที่เขาอภิปรายกันในที่ประชุมลับมา
อืม อืม ครับ
อืม
อธิบายได้แต่บอกได้
อืม
ค่ะ
เลยว่า
อืม
ทิศทางเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เราคาดหมายได้ก่อนที่จะ
ครับ อืม
อืม
ลงมติ
อืม
แล้วเราก็รู้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ถ้าเผื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แปลว่าองค์กรอิสระนั้นเนี่ยกลายเป็นองค์กรในกำกับของพรรคการเมืองไป
อืม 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 อืม
แล้วสุดท้าย
ค่ะ
อืม
พรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของสว
อืมอืม
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางของประเทศได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องกระบวนการยุติธรรม
อาจารย์รัตนัง ครับ อืม
ตรวจสอบการเลือกตั้งจนกระทั่งถึงเรื่องของการยุบพรรคอะค่ะ
อืม อืม อาจารย์รัตนานี่ผมเอารูปธรรมไปนะชัดๆเลยผมนั่งดูนะรายชื่อสองรายชื่อที่ผ่านการสรรหาจากกรรมการสรรหามาแล้วที่จะเป็นตุลาการรัฐศาลรัฐธรรมนูญที่จะเสนอสภาเนี่ยนะ ให้สภาได้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้วุฒิสภาเนี่ย สองรายชื่อที่ผมเห็นเนี่ย เพื่อหนึ่งรายชื่อเนี่ยนะมีปัญหาแน่ๆและดูจะมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับการเมืองชัดเจนมากเลยผมไม่พูดแล้วกัน <laughs> ว่า ดำรงตำแหน่งตอนใครเป็นรัฐมนตรีตำแหน่งอะไรแล้วที่สำคัญนะมีประเด็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับ อาจจะไปพัวพันเชื่อมโยงกับเรื่องของการสหรัฐอเมริกาที่มีการตรวจสอบเรื่องบางเรื่องในกระทรวงคมนาคมด้วย <laughs> อันนี้ไม่รู้นะสวจะว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์นันทนาคะในแง่ของการทำหน้าที่ของสวที่เขาปฏิบัติงานกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยจริงหรือไม่นะคะดิฉัน มีแหล่งข่าวบอกมากันบอกว่า
อืม
การจะโหวตการจะทำอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการใช้วิจารณญาณของตัวเองมากเท่าไหร่บอกว่า มันมีการรีโมทผ่านมือถือเหรอคะอาจารย์คะ
อันนี้เนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่ดิฉันเข้าสภานะคะจำได้ไหมคะว่าเมื่อเข้าสภาครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะต้องมีการเลือกประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิสภาแล้วเป็นยังไงคะคะแนนมันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนั้นเป็นวันแรกนะคะที่สวเพิ่งมาเจอกัน
อืม ครับ อืม
แต่สามารถโหวตได้ไปในทิศทางเดียวกันตรงกันเป๊ะๆอันดับหนึ่งเนี่ยได้เกิน 150นะแล้วที่เหลือเนี่ยก็ได้ประมาณ10กว่าประมาณนี้นั่นก็คือสิ่งที่มีการ
อืม อืม อืม
กำหนดธงเอาไว้ชัดเจนในการโหวตนะคะเขาเรียกก็ล้อเลียนกันนะคะว่าสวโหวตตามไลน์นะคะก็กดไลน์แล้วก็ดูว่าให้โหวตเลือกใคร
ครับ อืม อืม
อืม
ให้โหวตเห็นชอบไปในทิศทางไหนมันจะเป็น
ค่ะ
อืม
ลักษณะแบบนี้นะคะไม่ว่าจะโหวตตามไลน์หรือว่าโหวตตามอินฟลูเอนเซอร์ที่ขึ้นมาแล้วบอกว่า
ครับ
เห็นชอบไม่เห็นชอบมันจะไปทิศทางอย่างนี้ซึ่งเราคาดหมาย
อืม
อืม
ได้นะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่คุณวิเชษฐ์พูดถึงว่าผู้ที่ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกันคล้ายๆกับสวที่เข้ามาตรงนี้ที่มีความเชื่อมโยงกับเมืองรอง
อืม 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 เออ เออ ครับ
นะที่เราพูดถึงกันนะแล้วก็เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองตามนี้ที่
ครับ อืม
เริ่มมีคน
อืม
ตั้งข้อสังเกตว่ามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะแล้วไปในทิศทางเดียวกันซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่า
เออ อืม ครับ
ถ้ามีการเลือกองค์กรอิสระนะคะ วาระเนี่ย7 ปีนะคะปปช.เนี่ยวาระ9
อืม
ปี มันจะกลายเป็นมรดกบาปของคนกลุ่มนี้ที่เลือกเข้าไปแล้วสุดท้ายตัวเองเนี่ยพบ
ครับ
อืม
ว่าถูกตัดสินว่ามีที่มาที่ไม่ชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องพ้นตำแหน่งไป
อืม ครับ
แต่ว่าองค์กรอิสระเหล่านี้ยังอยู่ดิฉันจึงอยากจะเรียกร้องว่าต้องหยุดค่ะต้องหยุด
อืม ครับ
ค่ะ
การทำหน้าที่ในการเลือกองค์กรอิสระณบัดนี้เลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่า mission ของอาจารย์นันทนาจะ
อืม
possible หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีข่าวเพิ่มเติมนะคุณวิเชษฐ์ว่ากลุ่มสวเขารุก
อืม เออ
ในฝั่งของการถูกตรวจสอบอีกด้านหนึ่งนะคะ
เออ
ปรากฏว่า
เออ
สายสีน้ำเงินไปร้องนะคะ
เออ
อนุกรรมการของกกต.กับทางปปช.แล้วนะคะขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
อืม
เหมือนกับที่เคยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้คุณทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่
เออ เออเออ เอาเอา
แล้วเดี๋ยววันนี้ครม.เขาจะพิจารณากันนะ
เออเออ
ว่าจะเอารัฐมนตรีคนไหนมาคุม
ครับ
DSI แทนคุณทวีที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าวันนี้กราบขอบคุณอาจารย์นันทนามากนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตว่าตกลง mission จะ
อืม
possible หรือเปล่านะคะวันนี้เรา3คนลากันเลยนะคะ
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี